อย่างละหนึ่งหนึ่งทางนี่บ้าน
สีเหลืองเนี่ยไอวิน
อ่ะจัดการหนึ่งหนึ่ง เฮ็ดอย่างละหนึ่งหนึ่ง
เห็ดระโงกเรืองจ้ะ ผุ่นอุ้ยไข่ก็มีผุ่น
นี่นะครับมุมกว้าง
นะ
อ่ะ
อุ้ยพี่เห็ดระโงกออกหมู่ใหญ่เนาะ
อ่าเริ่มแล้วครับ
ดอกมุกแท้
อ่า
มันตัวละทาดนแล้วเนาะอีคุณนะ
ผึ้งแดงคราม
อุ้ยดอกพวงงามเนาะ
พี่น้องจองก็เห็น นี่ดีอีกหนึ่งนาน นี่ถึงนี่
ผึ่งแดงขาลา
หุ่นนี่ครับ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้พอกับบานมีกับหนุ่มเนียงในเสาร์ที่ไรหนุ่มหนึ่ง
ในเสาร์ของวันเสาร์เนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าจ้าเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เรามาหาเห็ดพิกัดได้หนุ่มหนึ่ง
วันนี้มาปลาน้องแปลกเนาะจ้าบ้านน้องแปลกตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
เข้ามาทางสะพานดิงดองนี่แล้วน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
เอาไปเรื่องเบื้องครับอยู่ในป่าน้องแปลกนี่สิมีเห็ดยังแน่วันนี้เนาะ
สิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
ป่าครับ
ป่าจ้า
นี่แหละครับเริ่มต้นเข้ามานะครับตอนนี้ก็ เวลาหกนาฬิกาสามนาทีนะครับ อากาศค่อนข้างสดใสนะครับนกหนูห้องเสียวอยู่เข้ามาก็พอแล้ววันน้องหนึ่ง
โอ้แล้วเด้อจ้ะพี่
เฮ็ดยังเลยน้องหนึ่ง
เฮ็ดระโงกเรืองจ้ะ ผุ่นอุ้ยไข่ก็มีผุ่น
พุ่นนะครับพุ่น
ตัวนี้เปิดเบิ่งแต่น้ำ
เปิดออกเบื้องน้องหนึ่งอยู่ข้างนั้นมีอีกด้วยนั่น
ใส่ไอวิน อุ้ยพี่พี่แมนเบิดพี่ผุ่นไข่ก็มีผุ่น
พุ่น พุ่นนะ
พี่
จักดอก
หลายดอกไอวินจักเสือจักดอก
เป็นเหลืองๆอยู่พุ่นนะครับ
แมนจ้ะ
นี่นะครับมุมกว้าง
นะ
อ่ะจัดการตรงนึง
มามาไอวินมา
ละโงกเหลือง ก็มาปุ๊บเจอปั๊บเลยครับมื้อนี้ หลุนไปเรื่อยๆครับ ใส่ตาก่อนตรงนึง
อุ้ย
หลุนเบิ่งมื้อนี้สิพ้อเฮ็ดเผิงนำบ่เนาะน้องหนึ่ง
สูงงามขนาดนั้น เมียนจ้ะ
เมื่อวานก็เข้ามาทางน้องจองอยู่เนาะก่อนเมื่อวานน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
แต่ว่าเขามาข้าวเดียวครับบ่เห็นเห็ดก็เลย
หอดบัดน้องมีกักหน่อยวินเนาะ
ให้ แม่นพ่อแม่พี่น้องก็หลายให้เพิ่นหาอยู่ทางนี้ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจังไดหน่อยวินเนาะ
แม่น
สิมันอยู่นี่เลยบ่เนาะ
มื้อนี้เกียรโตใหม่ครับเขามาจะดึกกว่าเมื่อวานวานเกือบสองโมงเช้าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเมื่อวานมาสวย
ฝนห่ำพร้อมครับอยู่ป่าน้องเมฆ หมูนี่จักดอกหนึ่ง
หลายดอกอยู่ได้วินสิบกว่าอยู่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองดอก
สิบสองวะ
จ้ะไปไปหาอีก เฮ้ย
ถึงเห็ดระโงกมานี่วัน
ผึ้งแดงข้ามงามคักพุ่นน่ะ
ใส่ละหนึ่งหนึ่ง
นี่ผึ้งแดงขาเน่าด้วยนี่ อีพุ่นน่ะ
ผึ้งแดงคราม
แต่ว่าบ่เน่าเด้อจ้ะนี่
ขาบนเอาครับขาตัน
แมนจ้ะ
อยู่ทางนี้คือแปลนแห้งใช่น้องหนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเพิ่นมาเอาเห็ดแล้วไข่อยู่พุ่น เห็นน้ำฝนหลายขนาดเด้อ
ไข่อยู่วันนี้
ไข่เพิ่นที่ไหลวินแก่อยู่พี่
พุ่น
พี่ พี่
ยายไปหอดพุ่นวะ
โอ้เป็นขาวๆอยู่พุ่น
พุ่นนะครับ
เอามาเอาเลย
พุ่น สีได้น้องหนึ่ง
สีเหลืองที่ไหลวิน
โอ้คือไข่ใหญ่ สีเหลืองนี่ส่วนมากสิบ่มีแกมเลยครับ
เมียนจ้ะ
สิบ่มีละงากแกมครับ
ตัวนี้ก็เมียนนี่นะ
แต่ประเภทละงากเหลืองนี่เพิ่นก็จะออกเฉพาะเพิ่นเลยเนาะน้องหนึ่งบ่มาแกมเนี่ยนี่ครับ
เมียนจ้ะ หน่วยนี้ไงแฮะ
นี่ครับ
อืม พี่ก็วิน
เปิดหัวแล้วครับ
เตรียมสิบานนี่หน่อยวินเตรียมสิออกเป็นจูมก่อนเนาะ อืม
ระวังน้ำเครืองเนี่ย
นะ
อีกบ่น้องหนึ่ง
โอ้ ยวิน
บ่ทันน้องหนึ่งจีมไปแล้ว
ไอ้วินบ่ทัน
ครับ ไข่นี่ก็สิมีกลิ่นหอมนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แน่นๆครับ
เฮ็ดละโงกออกหมู่ใหญ่เนาะ
แม่น หมวกเหลืองครับ
แม่นจ้ะ
หมวกขาวพระท่านเห็นอยู่ครับมัน
โอ้ไข่นี่ถือฆาตกรรมที่นี่พี่น้องฆาตกรรมไว้
นี่ดีอันหนึ่งฆาตกรรมคือกัน
ไข่เหลืองนี่ก็เจ้าออกง่ายเนาะขมองได้เพิ่นบ่เลิกเนาะ
เอาเป็นฆาตกรรมนะครับถือ ถือเคี้ยวเอาง่ายๆนะหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่หนึ่งหนึ่งขาวๆใจใหม่ๆเห็นมั้ย
เอา หากไม้หัดเพิ่นไว้
พี่
โอ้ เปิดออกซ้ำ เห็นหน่วยไข่เพิ่นเนาะ
หน่อยๆก็ปิดไว้ด้วยหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ พี่เอาตัวเอาได้พี่เนาะ
ขึ้นมาโซนพี่บัน
โอ้ยวิน
ถึงถึงพี่เดียวพี่
โอ้ยแม่มา
ถึงตูมถึงไข่ครับมันนี้
โอ้ย เทิงบานพอไม่วินเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นสองดอก
อาจึงไปเก็บเอาบาน เอาไข่นี่แล้วขึ้นไปเอาบานหนึ่งหนึ่ง บานสองบานครับ นี่ห้อยเพิ่นจีมไว้มูลเบิด
ฮะมันเป็นยังไงวิน
เพิ่นเรือไว้ให้ลายแล้ว
เมน
เอียงบัน
เห็ดหนองนึงมาแล้วเร็วๆไอ้วิน
เอียงล่ะ
เห็ดหนองนึง นี่
เพิ่งเข้าดงครับ อ่านเริ่มแล้วครับ
เฮ้ย บูเนี่ย
ผึ้งข้าวดง
งามๆเลยเนาะ พี่อีกไอ้วินดอกมุกแท้ อุ
ท้องขาวๆขาใหญ่ๆ
้ ย
ปุ่นอีกบนหนึ่ง
เมียน
อ่า
มันตัวละฐานโดนแล้วเนาะ
ทุกปีนี่สิหมู่ใหญ่แห้งนะครับนี่เริ่มต้นไปจักเนาะ
เมียนจ้ะ
อ่าทางนี้เด้อมัน
ไข่เฮ็ดละงูจ้าพูน่ะอุ้ย
ที่เก่าเพิ่นอีกบ่
พี่เมียน
เพิ่นได้ดอกมีอยู่ตัวนั้น
เห็นอยู่ไอ้วินเนี่ย
พุ่น
เอาตัวพี่ก้อนเอาไข่เพิ่นก้อน
กระดงก็เห็นจักดอกหนึ่ง
สามดอกจ้ะ
ไปเรื่อยๆครับ
ออกบ่หลายคือกูปีบ่หน่อยวินเนาะ
แต่ว่ามีหลายห่มอยู่ครับ
จะสิไปเบิ่ง
ปกติก็มองนี่แล้วเพิ่นออกก้อนหลายเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าปีนี้เห็นสามดอกเนาะ
คันใดที่
จะไปเบิ่งไหม
ตามเบิ่งคลิปมาแต่หลายปีสิฮู้ครับ
พี่เอวิน ไปไงเพิ่นเถอะ
มองเก็บเห็ดผึ้งข้าวดงมองนี้นั่นหมู่เดียวได้ครับเป็นสองตาสุปีเนาะ
แม่นจ้ะ
ไข่ครับ
ตัวนี้จูมเพิ่นจ้ะ
บ่ผีไข่น้อง
<laughs>
ทางนี้บาน
อ๋อ ก่อใหญ่จ้ะโอ้ยขา
ก่อใหญ่ก่อหลวงครับ
โอ้ยพี่เนี่ย เอาอีหยังละบัดเนี่ย โอ้ย พุ่นเดอีกจูมหนึ่งงามๆพุ่น
ทางใดทางหนึ่ง
พุ่นเดพุ่น นั่น
ครับ ทางผู้นี้บ่ทางหนึ่ง
โอ้ยสวยงามเฮีย
ใช่ละ
นี่ นี่ โอ้ย
ทางใดอยู่พุ่นนะครับ บ่ทางหนึ่ง
ตัวนี้บานเลยมิน พุ่นน่ะ
ใช่ละขา
ขาเพิ่นถือแม่งกิน เป็นเพชรผงขมิ้นจ้ะ
อันนี้น้องหนึ่ง
โอ้เฮ็ดไข่จ้ะ
ตะไคร้นะครับพุ่นนะ
อู้ มาเก็บ
เห็ดระโงกเหลืองออกมาพลานนะน้องหนึ่งบาน
แม่นจ้ะ
มาทางพลานปราสาทพี่นะครับ ถึงสีลบเขาดงไม้นะครับ ไหลขึ้นมาทางสอดข้ามเต็นพี่ละครับ
ตัวนี้เห็ดผงหนาห่อจ้ะ อีกดอกนึง
นะครับอีกตูมหนึ่ง เห็นแล้วนะครับสภาพทั้งพระลานปราสาทนี่นะครับเคยพามาหาเห็ดเพอเห็ดหยังอยู่นะครับ มื้อนี้สิมาเบิ่ง เบิ่งเห็ดระโงกก่อนนะครับจึงสิไว้ลงไปหาเห็ดเผิงในดงนะครับ
ผึ่งแดงขาลายอู้ย
กำลังเคยเห็นครับอยู่ทางนี้เนาะ
งามเลย ป่าไต่ก็มีคือกันเนาะ
อืมหุ่นใหม่เลยเด้อครับบาน
อืม
แดงขาลาย ทางนี้บาน
เห็ดละโงก อุ้ย
หนึ่งผู้จองไปแล้วนะหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เบิ่งบ่หนึ่งหนึ่ง
ไปอยู่พระเจ้าไปวินสวยๆกับไปเนาะ
อ่ะนะครับแบบขึ้นมาผู้จองเลยนะครับบ้านไว้มาบ้านน้องเมฆนะครับจากป่าน้องจอง เพราะว่าหลังจากเอาเห็ดระโงกแล้วก็บ่เห็นน้องนึงพี่น้องหลายเนาะ
พี่น้องร้ายแห้ง
ขึ้นมาเบิ่งผู้จองนี่แหละครับ
แต่ว่า ไก่มันหมานทุกคนหน่อยวินเนาะ
แม่นไผมากับมานทุกท่านนะครับ
วันนี้ขึ้นมากับบ่แม่น สามโมงแล้วบ่
แปดโมงสี่สิบห้านะครับนี่ฮอด
เอ้า
พระลานผู้จอง
อิหยังนี่วิน บ่แม่นแม่นอีกแล้วบ่นี่
อ่ะขึ้นมาก็
อยู่ทางรุมก็ได้เห็นละโงกอยู่นี่ก็สิมาเห็นไข่เห็นละโงกอยู่บ่นี่เบิ่งเด้อ
เพราะว่าออกประสานกันนะครับออกคล้ายๆกัน
ขาวเลยวิน
สองปลานี่สิคล้ายๆกันนะครับผู้จองกับปลาน้องจอง
เป็น คือเสื่อมกันนี่หน่อยวินเนาะ
แมน
จองคือกันบ่น้องนึงวะ
นี่เลยน้องหนึ่ง
อ๋อเพิ่นสิอันนี้ได้ได้นี่ไอ้วิน
เป็นไข่สีเหลืองและแต่เก่ากันรุ่นนี้
แม่นจ้ะ แต่ว่าเป็นดอกรุ่นหน่อยเนาะไอ้วินเนาะ
แมน
ดอกเพิ่นกระแดงเพิ่นสิเตรียมแล้วได้นี่เบิ่งน้องนึงสิปาดให้เบิ่ง นั่นตื่นๆเลย
ใช้เวลาเดินทางอยู่ชั่วโมงก็กว่านะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าอยู่ป่าน้องจองนั่นโมงก็กว่าครับออกมา ไปขึ้นไปหาไปเรื่อยๆพุ่นละจนสิฮอดดง
จังสิได้โง่ลงมาหน่อยวินปัญหาโผล่ลงมาอีกก็มีมาจากเนาะ
แมน ครับตูมเพิ่น
จุ่มเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าไข่เพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
แมน ไปครับ ธรรมดานี่ก็เริ่มต้นแน่นอนน้องหนึ่ง
นี่จ้ะเอ้า เพื่อวินแม่น่ะ ตับเต่าจ้ะ
เพิ่งจับเต่าพลานครับ อีครับ มารอบก่อนอยู่ได้เก็บไปได้นอนหนึ่ง
โอ้ยไอ้วินดอกหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ
แม่น ตับเต่าก็ออกหลายได้ครับช่วงนี้เนาะ
คุณอีกไอ้วิน
แม่นครับ
นั่นน่ะ เพิ่น
ตูม
จูมเพิ่นจ้ะ
นี่อีกครับ
โอ้ยตัวนี้พอดีเนาะไอ้วินเนาะ
งามๆเลยครับ
นั่นน่ะ
นี่ก็แมนครับ
จ้า สีนี่คือใบตองเลยเด้อเนาะไอ้วินเนาะ
แมนคือใบไม้แห้งครับ แมนนี่
อืม
นะครับดันขึ้นมาจากพระลาน ขึ้นมาหอดดงแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งหลวงนาแล้วช่างผุนนะครับ หาเบิ่งกันครับมีเห็ดอย่างเนี้ยในดงนี่เนาะ มาหอดดงวิทย์พระลานมาแล้วเห็ดยังมา
ละโงกแดงจ้า อืม งามๆเลยจ้ะ
นี่เลยน้องหนึ่ง เห็ดผึ่งแดงข้ามนี่นี่
เอา
พุ่นนะดอกงามหนึ่ง
แม่ ต้องหันกระย่างมาทาง <laughs> อุ้ย
ที่น้องจองก็เห็นดอกหนึ่ง
ผวมงาม
แต่ว่าเพิ่งเขาดงอยู่นี่ที่มีบ่ลุ่นกันเบิ่งนะครับ
นี่จ้ะ
เพราะว่าขึ้นมานี่ก็หวัง เพิ่งเขาดงเห็ดผึ่งแดงขาลายนํเพราะว่าเห็นอยู่หม่องเพิ่นเพิ่นเคยเกิดอยู่พระลานทั้งพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งครับ
เห็ดปัวคือสูแดดแท้
ฝนห้ามอีกบ่มื้อนี้คือแดดแจ่มคือกัน เอียงเลยหนึ่งหนึ่งทางนี่ไป
สีเหลืองนี่ไอ้วินเหลืองเหลืองสมๆก็หันบ่
อืม เห็ดระโงกแม่นบ่
แม่นจ้า
อ่ะจัดการหนึ่งหนึ่ง
อืม หาขาเพิ่นก่อนไอ้วินขาค่อนข้างสิอยู่เลิกเด้กันพูนเนี่ย
หมูใหญ่ขนาดครับอยู่ห่มบกเนาะ
เฮ้ย เอา
แต่ว่าอยู่เทิงนี่ครับเห็นรถจอดอยู่หาขั้นนะน้องหนึ่ง
หลายคือกันจอดอยู่ลุมกับเพิ่นนั่นเนาะ
อยู่ทางขึ้นมา แม่น แต่ว่าก็ ขันยามเฮ็ดออกคักๆนี่ซ้ำนี่บ่ บ่ถือว่าหลายนะครับเขาแต่ละลูกนี่
แม่นตัวนี้ก็เหลือแต่ไผสิมาหน่อยวินเนาะ
แม่นว่าเรื่องสองตาดแห่งรถเป็นร้อยครับทุกปี
<laughs> แต่ว่าบ่ได้ไปยามโดนเลยได้หน่อยวินเนาะ
แม่นมานคือเก่าเด้ครับ พ่อแม่พี่น้องมาครับมานทุกท่านเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ก็เลือกเบิ่งเอาครับ
แต่ว่าเฮ็ดนี่ก็เลือกให้ให้ถือกหน่อยวินเนาะ
แม่นช่อง YouTube ช่องทางออนไลน์ก็หลายครับซุมือเพิ่นลง
แม่นจ้ะก็เบิ่งเบิ่งเอาเนาะตัวใดกินได้บ่ได้หน่อยวินเนาะ
แม่นทางใดหลายพ่อพี่น้องก็ตัดสินใจให้ถือครับ
เพื่อความปลอดภัย
ไปลั่งมองกัน บ่มีก็บ่มีเลยเด้ครับ
แม่นจ้ะโอ้ยงามเนี่ย
แต่ละหนึ่งหนึ่งเฮ็ดเฮามัน
พี่เฮ็ดเฮาอยู่ในตานี่เด้ไอ้วินพุ่นน่ะ พุ่น
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
ลามมันมาลุมพี่วันนึง
แม่นจ้ะ
นานอยู่เทิงนี่
ผึ่งแดงขาลาย
เทิงผู้จองก็เห็นและดอกใหญ่ดอกงามจ้ะนะครับ
งามไหมเนาะ
นี่
อืมเอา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  อุ้ยอุบอวบงามเลย
อ่า กำลังเห็นครับอยู่เทิงนี่ครับ มีบาน
ผึ่งเขาหน่อยจ้ะทั้งนี้
เริ่ม
อันนี้ผึ่งหอมจ้ะ
เริ่มเห็นหลากหลายแล้วแห้งอยู่ได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะดีอยู่
นี่ก็สุดยอดเห็ดเผิงคือกันนะครับนี่
แม่นจ้ะ
ทางมีบาน
แดงขาลายจ้ะพี่อีกวิน
อย่างใดละน้องหนึ่ง
นี่พี่พี่
อ่ะงับใส่เลย
ยังอีกได้นี่
อย่างอีกบ่
ยังอยู่จ้ะ
อีกครับ อ๋อ
เห็ดผีเห็ดไผ่จ้ะ งามค่ะ
อ่อนๆเลยครับ
เนียนดอกหนาๆเนาะ คุณน่ะ อุ้ยดอกนี่ อุ้ยถือดอกเพิ่น
ใหญ่แห่งครับเบิ่งไกลๆนะครับ คล้ายๆเห็ดบดเนาะหลังดอกเพิ่นเนาะ
เนียนจ้ะ
จะเป็นเห็ดเกิดในดินครับคล้ายเห็ดบดขอน คล้ายกับเห็ดนางฟ้านางลมเนาะ
เนียน
แต่ว่ารสชาตินี่มันเป็นเห็ดปวกเพิ่นเด้ครับนี่
จ้ะ
อันนี้นึง
เห็ดผึ่งหมดเอจ้ะ
ว่าเห็ดผึ่งขาลายนะครับ ตามนี้เลยบ้าน
ตัวนี้ โกใหญ่จ้ะ
ใหญ่อีหลีครับ
จนจูมพุ่นจ้ะ ตัวนี้พึ่งเขาหน่อยจ้ะเขาหน่อย
เนี่ยมึงเพื่อนๆมันเป็นเพิ่งเขาดงเนาะ
น้องน้องเนี่ยเห็นทีแรกว่าเป็นผึ้งเขาดงคือกัน
นี่ครับดอกงะเป็นครับ
ใส่ได้ยินหมองปาดขาบ่มี
เพิ่งเขาแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ จุ่มเห็ดกอจ้ะ
อีกตัวนึงครับ
จุ่มเห็ดกอใหญ่เนาะ
นี่ อีก
อืมบุคุย โอ้ยพี่สีงามเลย
เฮ้ย
พี่
โอ้ยนะครับ
กอใหญ่จ้า มันนี่เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะ กอใหญ่จ้ะ ตัวนี้เห็ดระโงกสีส้มจ้ะ
ทางนี้นึง
ไข่เห็ดระโงกขาวจ้ะ
แล้วหาเห็ดผึ้งข้าวดงจนเหงาครับกับผึ้งแดงขาลาย
<laughs>
<laughs> ออกจังได้ดอกน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งเขาหน่อยจ้ะ แนวนี้น่าสิเต็มโพนอยู่ในเนาะไอวินเนาะ
เห็ดปวกดอกใหญ่ขนาดครับ
สิครับ ถ้าเบิ่งค่ะ โอ้ยขา
สิบดอกเมื่อวานยังสิซ้ำดอกนี้ครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
นะครับอวยลงมา หาทางอวยลงไปพลานแล้วเห็นเห็ดหยังน้องหนึ่ง
ผึ้งแดงข้ามจ้า
เห็ดหยังก็
ผึ้งแดงข้าม
อืม
ดอกพวงงามเนาะ
นี่ดอกที่สองอยู่นี่ครับอยู่รวมเลยดอกหนึ่งเป็นดอกที่สามของมือนี้
เพิ่นให้ผึ้งหมดเอจ้ะ
นี่ คือขาเหี่ยวใช่ไหม
ขาถือแมงกินวิเลยหุ่นดี
นี่เด้อีกหนึ่ง มือนี้เห็นจำนี่มืออื่น อาจจะบ่มีก็เป็นไปได้บ่
เพราะว่าห่างแรง ผึ้งเขาหน่อยจ้ะ
จังได้น้องหนึ่งเฮามื้อนี้ <laughs> ไว้ลงหมู่บ้านนี้
จ้ะไว้ลงบัดหาไปพออยู่พระลานน้ำหน่อยวินเนาะ
ข้าเป็นโพนะครับเฮ็ดปีจักเป็นไดน้องหนึ่งเนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับออกบ่สุดคือซุปีเนาะ
แม่ ออกมื้อนี้มามื้ออื่นหาก็สิบ่เห็นพี่น้อง
แม่นครับคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์สุภาพแน่เนาะครับเพราะว่าผมเห็นบางท่านคอมเมนต์เว้ากันอยู่ในอันนี้ผู้อ่านแล้วรู้สึกบ่ดีนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ใส่คำสุภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าใส่คำพอคุณลำกำแหงเนาะครับเนาะ กระสันผมก็นำออกเนาะครับคันบ่ดีเนี่ยนั่นเพราะว่ามันผิดกฎเพิ่นคือกันครับ อ่ะก็ฝาก คอมเมนต์มาม้วนๆนะครับคือหลายท่านก็ ขอบคุณหลายๆนะครับคอมเมนต์มาได้ว่าจาสุภาพนะครับเนาะ ไปน้องเน่งลงไปพุ่นเนาะ ไปครับ เห็ดผึ้งหอม มีทางลงมองเก็บเห็ดเผิงตับเต่านี่พอเห็ดหยังบัด
เห็ดละโงกขาวไอ้วิน อ๋อ ไข่เพิ่น
ไข่แมงกินขาบ่ตรงนี้
แม่นจ้ะ
ดอกนี้สมบูรณ์แบบนี้นะ
จูมนี่ได้อยู่ งามอยู่ กลับลงมาจ้ะ
เก็บบ่เบิดแต่ขาขึ้นไปเพิ่นครับเพิ่นตับเต่าตัวนี้ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
เอ้ ย แม่นจ้ะ
นี่แม่นบ่นี่
แม่นจ้าอุ้ยหลุน กำลังเป็นสาวไอ้วิน นี่ไอ้วินยางกาย
ผ่านโตดีแห้งเลยครับ
คนน่ะ อืม
สิเห็นบ่ครับ ผมซองแล้วซองอีกเหมือนกัน
ทดสอบ
ดอกเห็ดนะครับ
โอ้ยขา
ไกลๆกันนี่บ่แม่นครับ
<laughs>
แม่นบ่น้องนี่
เหนียนจ้า
ทางมา
หื เห็ดปวกสองดอกเด้อจะบ่แม่นดอกเดียวบัดนี้
คือเห็ดปวกเขาดอได้นี่น้องนี่ขาสั้นๆเนี่ย นั่นน่ะ
โอ้น้ำแกงไอ้วิน
มีหมู่บ่
บ่แม่นดอกเห็ดปวกดอกเดียวเด้อล่ะ
อ่ะออกมาใกล้มอจอทางลงแล้วนะครับบาน เฮ็ดยังบาน
เพิ่นขมิ้นบ่นี่พี่ ปุ่น พี่อีกต้น
เฮ็ดข้าวดินก็มีแน่อยู่วะ
นี่เขาดินก็มีแน่หนูเก็บมาเลย
ดูว่าเพิ่นเอิ้นเฮ็ดเพิ่งหวานหน่อยนะน้องหนึ่งเนาะ
อะไร แม่นจ้ะ
นี่ครับ อันนี้เอิ้นเฮ็ดเพิ่งขมิ้นหน่อย
นี่ขาไป คุณน่ะ พี่ก็วิน
ย้ายไปเลยครับ รสชาตินี้ก็ว่าแม่นเฮ็ดเพิ่งเขาพุ่นเด้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
จองไว้นี่
จ้ะ
ตัวนี้เลยน้องหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดปวกไอ้วิน
เห็นเรื่อยๆให้หมู่ว่าใหญ่ครับ
แม่นจ้ะ
โพดบัดลงเมื่อได้นี่น้องหนึ่ง
นั่น อุ้ยไข่บกแห้งเลย
ไข่ละโงกขาวบ่
แม่นที่ไหนเนี่ยไอ้วิน
อีกนะครับ
ตัวนี้เห็นเลยเนาะไอ้วินเนาะ
สีขาว แมน ไข่สีขาวครับ เห็ดทั้งในก็เป็นเห็ดละโงกขาวด้วยครับ
แม่นจ้ะ
อีก จากนี้อีกบ้านนี้
เห็ดปวก
ปวกกับละโงกครับ
เถิดน้ำกันเนาะ
เก็บเห็ดขาวดินนำมาตรงนึง
ขาลงมือไอ้วินขาลงมือน้องเก็บเอาไป
หลายอยู่เลย เดี๋ยวนี้ก็ท่านได้ออกก็สิบบ้านซาหาบรรลือได้ครับเห็ดหนาขาวหรือว่าขาวดินนี่เนาะ
เก็บเอาบนลงมือเนาะ ตาบางอยู่จ้ะตาบางอยู่
เพราะว่ามาสองตาใหญ่อยู่ครับมัน
เนียนจ้ะ
น้องหนึ่งเก็บไปเรื่อยๆเด้อ
จ้า
ไปเลาะชาวหาเบิ่งเห็ดละโงกกับเห็ดปวกเบิ่งกัน หลายคักบนน้องหนึ่งเห็ดขาวดินก็ได้
ตูดจ้ะพี่น้องมันตูด
สุดนะครับ
อย่าเหยียบได้ไอ้วินเด้อ ไม่เห็น
เดี๋ยวจะเปิดออกให้เบิ่งนะครับ นะ น้องหนึ่งว่าจะเก็บเองนะครับ เก็บบนน้ำใจลายมือแล้วเพิ่นว่า เริ่มจะเปิดไปให้
เก็บก็
แต่นี่ก็คันดอกรุ่นนี้ก็ออกไม่ไหม้นี่ก็ราคาดีกันแน่นอนน้องหนึ่ง
โอ้ยแกงตัวนี้แกงแบบบ่ขึ้นบ่เครื่องหน่อยวินเนาะ
แม่นเห็ดตะปูตะปูครับ หนึ่ง
ไข่เหลืองจ้านี่ก็แม่นนี่ไอ้วินนี่นี่
โพบายเนาะ
แม่น พุ่น อุ้ย แต่ว่าเพิ่นสีอันนี้เราได้นี่น้องนึงว่า
เป็นแบบดอกหน่อยเนาะ
แม่น
สีเหลืองมันเป็นเหลืองใหญ่แห้งครับ
เหลืองตะเปาะ <laughs> นะ
พอดี
นี่เพราะว่าเพิ่นขันบางๆเนี่ยนี่มืออื่นนี่ก็บ้านเนาะ
จ้องดอกค่ำเนาะ
<laughs>
อย่างนี้นี่มันเป็นเห็ดพอ
อุ้ย
นาน
อุ้ยตัวนี้
เช็คได้แล้วได้จำนี่เนาะ
ใหญ่อยู่เลยโอ้ยบ่ต้องเสียยากไอ้วิน ให้พันเปอร์เซ็นต์เลยนี่
เบิ่งเบิ่งจังหน่อย แต่ว่าส่วนมากเหลืองนี่บ่ค่อยแกมวันนี้แล้วครับ
สิเป็น สิมันเป็นเสียเก็ดพอเลย อือ
นี่น้ำหนึ่งมองหนึ่ง
ใช่
เมียนนี่นี่
เอา เมียนอีดี เพิ่นอยู่ทั้งโพดว่าวินเพิ่นคืออยู่เลิกแท้พุ่นน่ะไข่บักใหญ่นึง
นะครับ ไต่กันลงมาผมย่างนี้ก่อนเหมือนกัน จะไปเบิ่งหมองไม้นะครับ
เพิ่นเอกไปเอกไปใบเด้อจ้ะ
นี่อีกหนึ่ง สวัสดุลู
นี่วิน
มีอีกหนึ่ง
อืม
ผลไข่ถึงผลเห็นบ่
สองหน่วยบ่ โอ้
มืออื่นนี่ก็จะมีอีกแล้วนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็จะย้ายไปถึงจังซั่นแหละครับกันเพิ่นออกมาอีกเนาะ
ถ่ายลงอีกเนาะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแล้วครับหอดทางลงแล้วนะครับพุ่นเห็นจิบปิ้มอยู่พุ่นนะครับคือ บ้านนะครับทางพุ่นครับ ทางลงอยู่พุ่นนะครับ อ่ะไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้สวยเติบแล้วครับ เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
หมานขนาดเลยจ้า
นี่นะครับเห็ด เป็นเห็ดรวมนะครับมื้อนี้ครับ
เฮ็ดที่สิมาใหม่ก็คือนี่น้อยวินเนาะ นี่เนาะ นี่เด้อจ้ามาคู่กันจะของคู่กันถ้าตัวนี้ออกตัวนี้มาโลดจ้า
งานครับเพิ่งเข้าดงครับ เห็ด
ผึ่งแดงข้ามนะ
ผึ้งแดงครามนะครับนี่ครับ
หรือว่าผึ่งแดงขาเนาผู้อื่นแต่ว่าขาตันหน่อยบินเนาะ
แม่นเบิ่งไกลๆนะครับนี่ครับ กระตานี่ก็เป็น
กระตานี่น้องนึงเก็บเห็ดขาวดินมาจ้ะแล้วก็เอาเห็ดผึ่งอีตันมาใส่เพราะว่าตานี่เพิ่นพูนแห้งเนาะ
แม่นครับหรือว่าเห็ดตับเต่านะครับอยู่ในนี้ก็เป็นเห็ดเผิงรวมหลายชนิดอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าตานี่จะเป็นทั้งไตจะเป็นไข่เห็ดละโงกน้อยวินเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็ตาใหญ่ได้ครับนี่เปรียบเทียบใส่กับน้องหนึ่งนะครับเอาตาใส่ใหญ่สุดอยู่ในเหือนมาเลยนะครับมื้อนี้
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
หลายกิโลเติบอยู่นะครับเนาะ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอมินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะก็ถือว่าหมานขนาดเลยจ้ะพี่น้องสองตาเลยนะจ๊ะมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอมินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอมินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดไม้ใดหม่องใดพี่น้องก็สิได้ฮู้ชนิดเห็ดแล้วก็สิได้ฮู้หม่องเข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับมื้อนี้สองกระตาเฮานะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับเหลือกินก็ แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับเหลือแบ่งพี่แบ่งน้องก็ขายนะครับตามแบบวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับก็ขอฝากไว้นำนะครับ คอมเมนต์โดยคำสุภาพนะครับผมเว้านัวหัวม่วนกันแบบพี่แบบน้องนะครับผม สำหรับทุกท่านก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ